สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มิ้นจะมากินข้าวกับน้ำพริกปลาร้ากะเหรี่ยงต้มนะคะ แล้วก็กินกับนี่เลยผักสดๆนะคะ แล้วก็มีขนุน ขนุนอันนี้ไม่อ่อนนะ คือแบบเหมือนมันแกนอะแล้วลูกมันเล็ก ปกติอะคือที่บ้านจะกินแบบลูกอ่อนๆแล้วก็หั่นแบบนี้นะคะ มิ้นก็เลยหั่นมาแบบบางๆนะคะ เพราะมันแข็ง แล้วก็อันนี้หัวปลีค่ะ มีหัวปลีด้วยสดๆค่ะ แล้วก็เอาอ๋อมันเลื่อน <coughs> มีผักแว่นแล้วก็มีสะเดาดินนะคะ สะเดาดินแล้วก็มีซุปหรือว่าแกงเลียง แกงเลียงยอดใบเหลียงค่ะ นี่เลย แล้วก็มีปลาทูด้วยนี่ปลาทูทอด4ตัวเล็กๆค่ะ จะบอกว่าปลาทูแบบนี้อร่อยมาก ส่วนปลาร้ากะเหรี่ยงนะคะ ใครที่อยากกินนะคะ นี่เลย ต้องนำไปต้มเองนะ ไม่ได้เป็นแบบสำเร็จรูปนะคะ ก็คือวิธีทำง่ายมาก ใส่น้ำให้เดือด ใส่ปลาร้าลงไปช้อนหนึ่ง ใส่ชูรส ใส่ขมิ้นที่มิ้นแถมไปให้นะคะ ก็คือใส่นิดนึงนะ ไม่ใช่ใส่ทั้งถุงนะก็คือประมาณนั้นวิธีทำง่ายๆค่ะ แต่ต้องใส่ชูรสด้วยมันถึงจะนัวค่ะทุกคน <laughs> ก็คือถามว่ามันจะแบบกลิ่นเหมือนปลาร้าไทยไม่เหมือนค่ะ คือปลาร้ากะเหรี่ยงก็คือปลาร้ากะเหรี่ยงนะคะ เขาก็จะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ค่ะ ก็คือใครชอบก็สั่งได้ ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็ไม่ต้องสั่งนะคะ <laughs> เพราะว่าไม่ได้มีเยอะค่ะ ส่งอาทิตย์ละครั้งนะคะ แล้วก็ใส่พริกป่น มิ้นอะปกติมิ้นจะใส่ลงไปในนี้เลย แต่ว่าวันนี้มิ้นจะไม่ใส่นะคะ เพราะว่าจะเอาไว้กินหลายมื้อค่ะ เดี๋ยวเอามาคลุกกับข้าวเลย ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่า อันนี้ซุปใบเหลียง โอ้ยแซ่บแซ่บเกินเป็นปลาร้าที่เค็มน้อยนะคะ เค็มน้อยมาก คือใส่ลงไปเยอะๆก็ไม่เป็นไรค่ะ นี่เลยคลุกเคล้า ที่ขาดไม่ได้ก็คือ นี่เลยนี่เลยคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยถอดถุงมือค่ะ กินกับมือนี่แหละถนัด ล้างมือก่อนนะคะ นี่เลยกินกับขนุนนะคะ ขนุนลูกเล็กๆอร่อยผักแว่นใครชอบกินผักแว่นมั่ง อร่อยมาก จะบอกว่าซุปหวานอร่อยมาก อันนี้ฝาด หัวปี ปลาทูตัวเล็กๆอร่อย เค็มๆมันๆ เรามากินสะเดาดินกัน สะเดาดินนี่ได้ยินข่าวว่ามันขมมากเลยนะ สะเดาดิน ส่วนใหญ่เขาไปใส่ในแกงค่ะ มิ้นเอามากินสดๆเลย ขม ขมแล้วก็ ถ้าคนไม่กินแบบไม่ชอบกลิ่นเหม็นเขียวก็คือได้กลิ่นแบบความเขียวชัดเลยนะ ขมมากอะ ผักแว่นอร่อยมากหอม ผักแว่นเขาจะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์นะคะ แบบกลิ่นทุ่งนาทุ่งไร่อะ กลิ่นของเขาแบบนั้นเลย ใบเหลียงนี้ใส่ไปทั้งก้านเลยค่ะทุกคน จิ้มน้ำพริกอร่อย ปลาทูก็กินได้ทั้งตัว หัวปีอ่อนๆเลย กินทั้งแผ่นเลยค่ะ ปลาร้าหนึ่งกระปุกนะกินได้นานมาก อันนี้ช้อนเดียวค่ะทุกคน ช้อนเดียวมิ้นเพิ่งตักไปด้วย ยังเหลือเต็มเลย อร่อยมันมาก อ่อนมาก บางคนคิดว่าใบเหลียงอะ เอาไปผัดได้อย่างเดียว เอามาทำซุปหรือแกงเลียงก็ได้นะคะ ชอบมาก ขนาดแก่แล้วเนี่ย ปกติมิ้นไม่ได้กินแก่ขนาดนี้นะ กินอ่อนกว่านี้ค่ะ สะเดาดินก็คือแบบขมมาก อร่อยมาก ใครอยากกินปลาร้ากะเหรี่ยงนะคะ สั่งได้เลยค่ะ เป็นแบบต้องนำไปต้มเองนะ คือง่ายมาก วิธีต้มคือเหมือนต้มมาม่าทุกคน ต้มน้ำให้เดือด ใส่ปลาร้าลงไป ปรุงรสแค่นั้นเองค่ะ โอเค วันนี้มิ้นก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ สวัสดีค่ะ